มาละจ้ารัฐบาลไทยอาจารย์บอลบัวจิระงวดก่อน64ตรงๆฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นอกจากก็มาพอกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนนอกจากก็ใกล้เข้ามาแล้วกับโค้งสุดท้ายแอดมินกับสิพาพี่น้องสุภูสุคนไปเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆกันเด้อจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแมงปอต่อด้วยแนวทางของอาจารย์อุดมทยหารตกท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์บอลบัวจิระเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย1ธันวาคม 2565 ชุด3ตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือ137 147 148 715 705 805ต่อด้วยตัวพิเศษ479แล้วจ้ะชุด3ตัวที่เน้นให้ก็คือ137 148 715และ705เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทาง2ตัวบนล่างเพิ่นก็ได้ให้37 47 48 05 15 14 17 18และ79จ้ะชุด2ตัวที่เน้นให้ก็คือ37 48 05 15 14และ79ด้วยพี่น้องเด้อแนวทางของแมงปอจ้ะแคปไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้ามาเบิงต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนอกจากรัฐบาลไทย1ธันวาคมเพิ่นก็ให้3ตัวเม็ดเดียว548ต่อด้วยชุด2ตัว45และ48จ้ะต่อด้วย2ตัวล่าง13และ59ตัวเน้นคือ59เด้อพี่น้องเด้อ5995เน้นจ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์บอลบัวจิระเนาะจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของออมสินเนาะจ้ะรัฐบาลไทยออมสินเนาะจ้ะงวดประจำวันที่1ธันวาคมออมสินงวดนี้ให้ตัวเด่นที่หลัก7ซึ่งก็มี71 77 78และ79ต่อด้วย30 32 36และ37จ้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเด่น7 71 77 78 79 30 32 36และ37แนวทางออมสินจ้าของอาจารย์บัวจีระเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์บอล มาเบิ่งต่อกันที่ชุด3โตออมสินเนาะจ้ะฟันเม็ดเดียวให้096เลยพี่น้องเด้อฟันเม็ดเดียว096รูด9 2โต96จ้า มาเบิ่งต่อกันที่รัฐบาลไทยแล้วจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่างตรงๆนั่นก็คือ64เด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้า64 2ตัวล่าง2ตัวล่างบ่ต้องกลับเนาะจ้ะ64งวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1ธันวาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์บอลเพิ่นก็ได้ให้ตัวเด่นที่หลัก8เด้อพี่น้องเด้องวดนี้รัฐบาลไทยเด่น8ซึ่งก็มี80 81 86และ88ต่อด้วย20 21 23และ28จ้าย้ำกันอีกรอบนึงแล้วจ้ะเด่น8 80 81 86 88 20 21 23และ28ได้พี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่โตฟันเนาะจ้ะรัฐบาลไทย3โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะอาจารย์บอลบัวจิระเพิ่นก็ฟันให้ที่211จ้ะ2โตคือ11ฟัน3โตเม็ดเดียว211เม็ดเดียว2โต11รูด1นะพี่น้องเด้องวดนี้รูด1วิ่ง1จ้ะผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก1รัฐบาลไทยอาจารย์บอลบัวจิระแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแมงปออาจารย์อุดมธัญญาหาร ก็แคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ซึ่งงวดนี้แนวทางของอาจารย์บอลบัวจิระแอดมินก็มัก18เนาะจ้ะ1881มักคือกันบ่คันมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อสิมักเนาะพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะมักก็จัดบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า